ครับ นี่พาไปดู เล้าไก่ใหม่ที่กำลังสร้าง อันนี้ไก่กำลังกินข้าวกันอยู่ นี่ไก่ของเรา เดี๋ยวพาไปดู อันนี้เปเล็กไอเกส คือถ้าเรามาเดินมาอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจั่วแบบนี้ขึ้นไปแบบนี้ แบบนี้เลยตรงนี้ หลุมเสาอยู่ตรงนี้ ข้างล่างเทปูนไปแล้ว นี่มีหลุมแบบนี้ หลุม เพื่อใส่เสาอันนั้น เสาอันนั้นอ่ะเห็นป่ะ นี่หลุมเขาเทปูนไปเพื่อให้มันเป็นฐาน ไม่ได้สร้างข้างล่างเหมือนที่คิดไว้ เพราะว่าถ้าสร้างข้างล่างแบบที่คิดไว้อ่ะมันลงทุนเยอะกว่านี้อีก แล้วมันก็จะไม่แน่นหนาเท่าไหร่ด้วยนะ เพราะมันเกินระยะช่องอ่ะ พอห้องนึงมันห่างกัน3.50 เมตรระหว่างเสา หลุมนู้นอ่ะ หลุมนู้นกับหลุมเนี้ยมันห่างกัน3.50 เมตร ถ้าเราจะเอาไว้ข้างล่างเหมือนที่เราคิดไว้ตอนแรกอ่ะ มันจะต้องมีเสากลาง ซึ่งถ้ามีเสากลางอะไรอะไรมันก็ต้องมากขึ้น แล้วมันก็จะแพงมากกว่าเดิม นี่เสาตัวนี้6 เมตร หรือเปล่าวะ นี่แหละ เห็นว่าเสานู่นเหล็ก นู่นคือเหล็ก นี่อิฐบล็อก เหล็กที่มาทำโครงหลังคา เนี่ย ห้องหนึ่ง ระหว่าง เนี่ยคือสุดแล้วเนี่ย นี่เป็นบ่อน้ำแล้วเป็นที่แล้ว เนี่ยคือ เสาต้นแรก เนี่ย มันจะอยู่ต้องอยู่พอดีกัน นี่เขาขึงเส้นเอ็นไว้ เพื่อกะระยะอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ไม่เป็นเหมือนกัน เนี่ย ห้องหนึ่งก็เสาอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่ง ตรงนี้ต้นหนึ่ง ตรงนู้นต้นหนึ่ง มันต้องห่างกัน3.50 เมตร เนี่ยห้องหนึ่งก็จะใหญ่มากเลย เนี่ยตรงนี้1ห้องแล้วนะ ระหว่างเสากันเนี่ย1ห้อง ตรงนี้2ห้อง ตรงนี้3ห้อง ตรงนี้4ห้อง แล้วตรงนู้น5ห้อง ทั้งหมดก็จะมี5ห้องใหญ่ๆ 5ห้องใหญ่ๆเลยนะ แล้วเราจะกั้น ให้มันเป็นห้องละ50ตัวเราก็กั้นได้ตามใจเราเลยจะกั้นห้องหนึ่งนี้เลยก็ได้ห้อง50ห้องนี้50ห้องนี้50เป็น100ห้องนี้อีก150ห้องนี้อีกห้องหนึ่ง4ห้อง4ห้องก็เป็น200แล้วห้องสุดท้ายอันเนี้ยคิดว่าจะเป็นที่เก็บอาหาร แล้วก็แต่ว่ามันไม่ได้ก่อเป็นอิฐบล็อกล้วนๆนะก่อเหมือนกับที่ห้องที่ผ่านๆมาเนี่ย แต่ว่าจะกั้นไว้เป็นที่เก็บอาหาร กั้นไว้เป็นที่เก็บไข่ เก็บของอะไรพวกนี้แหละ หรือภายภาคหน้าอาจจะเลี้ยงไก่ชน อะไรประมาณนั้น ห้องสุดท้ายตรงนี้ ยังคิดอยู่ว่าเราจะเอาไก่ไว้ตรงนี้หรือเอาไก่ไว้ฝั่งนู้นดีเริ่มจากห้องไหนดีเอาเริ่มห้องนี้เก็บอาหาร ถ้าห้องนี้ห้องเก็บอาหารห้องนี้ก็จะต้องมีประตูหนึ่งประตู เฮ้ยทำหรือทำประตูตรงนี้ดีวะ คิดอยู่ เข้าตรงนี้เลย ทำประตูเข้าตรงนี้ เสร็จแล้วเข้าไปปุ๊บ ล็อกประตูตรงนี้ระหว่างเสา ล็อกประตู เสร็จแล้วเดินมาตรงนี้ มีอีกประตูหนึ่ง แต่อิฐบล็อกมันก็ต้องกั้นมาอย่างนี้ด้วย กั้นมา ให้มันเหมือนกับ ตรงนี้เป็นห้องแยก ก็ดีเหมือนกันนะ ตอนแรกกะให้ประตูอยู่ฝั่งนี้ ให้ประตูอยู่ฝั่งนี้ เราจะเดิน เข้าประตูทางนี้เอาตรงนี้หนึ่งประตู เนี่ยเห็นป่ะบ้านอยู่นี่ เราจะต้องเดินทางนี้ เนี่ยเดินมาอย่างนี้ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ เข้าประตูห้องแรก ห้องแรก อาจจะเป็นไก่ หรือจะเป็นห้องเก็บของดีวะห้องแรก แล้วก็ อีกประตูหนึ่งก็ไว้ ฝั่งนี้แล้วให้ไก่ มันเป็นประตูเดียวอะเข้าไปปุ๊บเป็นตะข่ายกั้นไก่ระหว่างห้องกันแล้วก็มุดตะข่ายข้ามไปแต่ละห้องมุดไปข้ามไปมุดไปข้ามไปเรื่อยๆอะ มันก็ โอเคดีละมั้ง ต้องคิดอีกทีหนึ่งน่าจะอย่างนี้แหละ แต่ตอนนี้ได้หลุม พรุ่งนี้ก็จะปักเสา เป็นเรื่องเป็นราว นี่ มองดูดีๆอ่ะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ถึงนู่นเลยนะ ใหญ่มาก คือมันไม่เล็กแล้วล่ะมันใหญ่มาก แต่จบอยู่ตรงนี้แหละใหญ่มาก เนี่ยใครทำดินร่วงลงไปวะ เนี่ย ใครทำดินร่วงลงไปวะ เดี๋ยวก็จะรดน้ำต้นไม้แล้วล่ะยังไม่ได้รดเลย เราต้องเอาอะไรมาคุมฝั่งนี้หน่อย โอเคก็ จะมืดแล้วล่ะก็ขอทำงานต่อแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย